ช่อง Ricky Fox Channel ขอนำเสนอการอัปโหลดคลิปวิดีโอ YouTube ผ่านแอปบนมือถือ แล้วก็คลิกไปที่แอป แล้วเครื่องหมายบวก แล้วก็กดอัปโหลดวิดีโอ เลือกวิดีโอที่เราจะอัปโหลด หลังจากนั้น ก็กรอกหัวข้อของคลิปนะคะ เวลาเรากรอกข้อมูลในหัวข้อชื่อคลิปนะคะ เราก็เลือกหัวข้อให้มันมีความชัดเจน เวลามีคนหาข้อมูลก็จะได้หาง่ายนะคะ นี่เรากรอกเสร็จแล้ว หรือเราจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมเราก็ใส่ลงไปนะคะ อันนี้คือใส่หัวข้อคลิปค่ะ ว่าคลิปเราจะจัดเก็บไว้ในไหน อันนี้คือเลือกว่ามันเป็นเนื้อหาสำหรับเด็กหรือเปล่า แค่นี้เองค่ะ วิดีโอเราก็ได้ถูกอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะโหลดเสร็จเราก็ไปที่ YouTube Studio ค่ะ แล้วก็เช็คดูว่าวิดีโอเราได้ถูกอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆในการอัปโหลด อย่าลืมติดตามคลิปหรือเทคนิคดีๆได้ที่ช่อง Ricky Fox Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ